สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับทำกินทำขายสไตล์โซดานะคะ วันนี้เราก็จะมาแกงจืดนะคะ เต้าหู้ใส่วุ้นเส้นนะคะ แล้วก็ใส่หมูเด้งผสมไก่นะคะ ทุกคน มาดูวัตถุดิบทั้งหมดกันเลยนะคะ วัตถุดิบก็จะมีเต้าหู้ไข่นะคะ ทุกคน 3 แท่ง แล้วก็เป็นหมูเด้งหลอดนะคะ ผสมไก่ หมูเด้งหลอดผสมไก่ 3 แท่งเหมือนกัน 3 หลอด 3 แท่ง แครอทเราใช้ 70 กรัมหรือครึ่งหัวนะคะ ทุกคน ใบขึ้นช่าย 3 ต้นนะคะ หรือ 30 กรัมนะคะ ทุกคน ผักกาดขาว 250 กรัม วุ้นเส้นสดนะคะ วุ้นเส้นใช้ 200 กรัม หรือใครจะใช้แค่ครึ่งเดียวก็ได้นะคะ แต่วันนี้อยากกินเส้นหน่อยนะคะ หัวไชเท้าครึ่งหัวนะคะ 120 กรัมนะคะ หนักหน่อยครึ่งหัว แล้วก็นี่คนอ วันนี้คนอหมูไม่มีก็ใส่คนอไก่ 1 ก้อนนะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีกระเทียมเจียวนะคะ ไว้โรยหน้านะคะ พร้อมแล้วเราก็ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ทุกคน มาหั่นเต้าหู้ไข่ไก่นะคะ หั่นเป็นชิ้นๆก่อนนะคะ ทุกคน เป็นแว่นๆ วันนี้ทำหลายคนหน่อยแล้วก็ทำเยอะ พอน้ำเดือดนะคะ ทุกคน น้ำเราใช้ 1,500 ml นะคะ ทุกคน สะดวกอย่างเงี้ย เบาไฟลงหน่อยก็ได้ เพราะว่าจะร้อนมือนะคะ ทุกคน มันจะร้อนมือเราเราก็เบาไฟ ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กก็แล้วแต่เลยนะคะ สะดวกดี เป็นหมูเด้งผสมไก่ กินแล้วค่ะ อร่อยดี ทีนี้เราก็เปิดไฟแรงขึ้นมาหน่อย ใส่ซุปก้อน 1 ก้อนนะคะ ทุกคน ใส่หัวไชเท้าเลย หัวไชเท้าเขาจะสุกยากกว่าผักอื่น น้ำซุปเราจะได้หวานๆด้วยนะคะ ทุกคน รอให้หมูลอยขึ้นมาให้หมด ก็ใส่แครอท ใส่ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะนะคะทุกคน ใส่แค่นี้ก่อน ไม่พอเราเพิ่มได้ ซอสฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะ ถ้ามีฟองเราก็ช้อนฟองออกนะคะทุกคน ถ้าเป็นหมูอ่ะจะเห็นฟองเยอะเลย แต่อันนี้เป็นหมูเด้งผสมไก่ที่เขาอัดไว้ฟองจะน้อยหน่อย ใครจะให้น้ำซุปหวานหน่อยเราก็เพิ่มน้ำตาลไปสักหน่อยนะคะทุกคน หรือจะไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่เราใส่น้ำตาลไปครึ่งช้อนนะคะ น้ำแกงจืดเราจะได้หวานหน่อยนะคะ รอหัวไชเท้าสุกนะคะทุกคน ทุกคนดู หัวไชเท้าเริ่มจะใสแล้วนะคะทุกคน รอให้เขาใสอีกนิดนึงก็จะสุกดี เราถึงต้องใส่หัวไชเท้าก่อน ใส่ผงปรุงรสไปประมาณนี้นะคะ ประมาณ1ช้อนชากาแฟนะคะทุกคน วุ้นเส้นเราจะใส่แค่100ก่อนนะคะทุกคน ใส่ให้หมดเลย ใส่วุ้นเส้น200จากนั้นก็ตามด้วยผักเลย เดี๋ยวเขาก็จะยุบค่ะผักกาดขาวแป๊บเดียว ตามด้วยเต้าหู้ไข่ ก็ใบขึ้นช่ายนะคะทุกคน น้ำเดือดก็ตักขึ้นเลย ใส่กระเทียมเจียวนะคะ ลงไปเพิ่มความหอมให้น้ำแกงจืดเรานะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน ชิมเลย รสชาติกลมกล่อมเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันเลยนะคะทุกคน หมูเด้ง นี่ยังเหลืออยู่ในหม้ออีกนะคะ นี่ค่ะทุกคนตักใส่ถ้วยแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ยังเหลืออีกในหม้อนะคะ ทุกคนทานได้หลายคนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราลงนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ